อยู่เทิงหลังคาพุ่นแหละคักอีหลีแต่เพิ่นเพิ่นเอาบันไดเมือแล้วเด้บัดนี้ปะไว้ไปสิมันบ่คักได้ต้องสักติดไว้บ่อนใดบ่อนหนึ่งก็ได้ คือบ่แกะออกทำไมน่ะ
บ่ได้หรอก
นี่นะนี่ อยากให้ติดแค่นี้นี่
ติดก็บ่ถึงนะบ่มีนั่นบ่มีเอาติดมีบันไดนะ
บ่เอาเกาะใส่ตะปูให้อยู่เลยนี่บ่สิงน่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คน ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศกะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอ้น Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเสิร์ฟเปิดภาพมาตอนนี้ก็จะมาอยู่บ้านของไอซิงเพิ่นอีกแล้วเนาะก็จะเป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะกำลังจากที่ออกไปกินข้าวกินน้ำหรือว่าไปกินข้าวเที่ยงอะไรนะพี่น้องก็ได้กลับเข้ามาอีกเทื่อหนึงเนาะซึ่งมื้อเช้านี่ทางซุมเฮาหรือว่าทางทีมงานซุมเฮาก็อ่าขึ้นบ้านขึ้นเฮือนขึ้นศาลของอาซิงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็หลังจากนี้ก็เหลือแต่นี่แหละเรื่องห้องน้ำห้องในนี่แหละนะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งมื้อก่อนๆบ่าวแอนก็ได้สั่งนี่แหละท่อห้องน้ำมาให้ทางไอซิงหรือว่าบ่าวซิงเพิ่นนี่แหละนะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อเช้านี่ทางสาวบุญเพิ่นก็นี่แหละมาแจ้งว่ามีงบประมาณเพิ่มเข้ามาอีกแล้ว สองพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ดีใจนำบ่าวซิงเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะก็คนละเล็กคนละน้อยอะไรนะพี่น้องก็คือตอนนี้อ่าได้ท่อห้องน้ำแล้วก็ได้สังกะสีเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ยังเหลืออยู่บล็อกแล้วก็เสาเนาะพี่น้องเนาะก็ปูนน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนใดอยากสมทบเข้ามาหรือว่าอยากให้บ่าวแอนเป็นสะพานบุญให้บ่าวแอนก็ยินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โอเคนะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาบ่าวแอนก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อัปเดตอ่าบ้านของบ่าวซิงหลังจากที่ขึ้นเฮือนขึ้นศาลของเพิ่นแล้วหั่นแหละนะพี่น้องเนาะก็ซั่นก็ไปกันเลยนะพี่น้องเนาะเอ้าพ่อแม่พี่น้องเสิร์ฟเปิดภาพมาก็มาฮอดบ้านเฮือนซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้นี่เด้เฮือนเพิ่นก็งามนี่นี่เฮ็ดตอกออกอยู่นี่เนาะอ่าหลังจากที่วิทย์คลำแล้วเนาะพี่น้องอ่าทางเพิ่นก็จะได้เฮ็ดนี่แหละมุงน้ำบาดาลเนาะทางบ่าวแซนเพิ่นจะได้มุงน้ำบาดาลให้ทางอ่าไอ้ซิงเพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะจะให้มันห่มคือเพิ่นมุงเพิ่นก็คือว่าตีราคาคร่าวๆกับสร้างว่าล้านห้านี่แหละพี่น้องเนาะทั้งมุงแล้วก็ทั้งเทน้ำแน่นะพี่น้องเนาะอ่ามุงนี่ก็จะเป็นมุงแบบสไตล์ทรงโมเดิร์นนะพี่น้องมุงแบบคล้ายๆเฮือนเพิ่นเลยเนาะมุงแบบทรงโมเดิร์นอะไรนะพี่น้องนี่เด้เสาเพิ่นก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่เด้อันนี้ก็จะเป็นท่อห้องน้ำทางบ่อซิงบ่แอนสั่งมาเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นขาดเรืออยู่พวกบล็อกพวกอ่า เสานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้ ถ้าว่าคนใดอยากสมทบเข้ามาก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เพิ่นขึ้นบ้านเฮือนชานแล้วนี่แหละ บ่าวแอนก็จะพาเพิ่นม้างตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะม้างตัวนี้ออกเบิดเพราะว่าเพิ่นอ่าขึ้นมาอยู่พี่แล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อโอ้งามพี่น้องเฮือนก็ได้เป็นตอกออกอยู่เรียบเนียนขนาดสร้างก็ได้ ถือว่าโอเคหลายพี่น้องสำนี้พอดีอยู่พอดีตอกออกอยู่อ้าว มาบัดนี้เพิ่นก็นอนอยู่กับไก่เพิ่นนี่นะพี่น้องเนาะไก่เพิ่นก็ผูกไว้อยู่ คือนอนคักแท้อันนี้นะ เอ่อหลังจากบ่าวแอนมาแต่กินข้าว มาฮอดก็ พอดีเพิ่นนอนนะพี่น้องเนาะ เออโอ้นอนกับทงกาแฟติดข้างอยู่ บ่สิง สิง บ่สิง บ่สิงเอ้ย บ่สิง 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 นอนคักเลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง ก็หลังจากที่บ่าวแอนปลุกเพิ่นเมื่อกี้นะพี่น้อง ลุกมาก็กินกาแฟต่อ มักขนาดเลยกาแฟเนี่ยโอ้มื้อละสามซอง สี่ซองก็ได้นะพี่น้องเนาะ ยอมใจเบาสิ่งขนาดนะพี่น้อง กินกาแฟขนาดเลย แบบว่าใส่น้ำดิบกอกเลยได้พี่น้อง
ต้มลาบ
<laughs> ยิ้มเฟ้ยเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ยิ้มเฟ้ยเลย เอาเรื่องกาแฟนี่ยิ้มเฟ้ยเลยเด้อ แซ่บบ่ใส่น้ำดิบ
อ่า มันละลายเลย
มันก็ละลายอยู่บ่
ละลายอยู่เลย
สั่นแห้งๆได้ไหม ระหว่างใส่น้ำดิบกับน้ำร้อนตัวใดแซ่บกว่ากัน ฮะ
โอ้ใส่ ตัวเราชุ่ง กินแล้วง่วงนอนแล้วบาด
ตัวน้ำซุปกินแล้วหรือง่วงนอน ตัวน้ำดิบได้ซะ
กินแต่ละมื้อเอา สี่สี่ซองห้าซอง
แต่ละมื้อกินสี่ซองห้าซองพูดเดี๋ยวนี้ฮะ
แม่นแต่แต่ว่านี่ สองซองสามซอง
แต่เดี๋ยวนี้รุดพ่อเรามากินสามซองเดี๋ยวนี้ รับอยู่บ่จะกินแล้วแต่ละมื้อนะ
อ่ารับ
รับคัก แห้งรับคัก
รับอยู่เลย
อ๋อเตอเอาใส่เสื้อม่านอีกเลยปล่อยมันแล้วนะมันบ่ไปดอกค่ำแล้วก็ซอบเอา ใส่เสื้อม่านอีกแล้วพี่น้อง อืม มันมีไก่แม่อยู่มันบ่ไปใช่ดอก แข่งมันจ้องบ่ได้ขผูกตลอดต้องมันมันติดแล้วทำนี่นะ ขนาดต้นนั้นรูดออกวานมันก็ยังอยู่เลยนี่ดิมันบ่ได้ไปใช่เลย ปล่อยมันบ่ได้จังจับเอามันบ่แล่นหันดอกเสือมันยาวอยู่เอาผ้ามันตัดออก พางนะ เออเพิ่นก็นอนบ้านใหม่เลยเนาะพี่น้องแมลงนี่เด้นี่ คักอหลีบ้านกันหมอเจาะ เออ บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิได้เข้ามาหรือบ่เนาะพี่น้องเพราะว่าเข้ามาก็ บ่ได้เฮ็ดหยังหั้นแหละ เออ เพราะว่าให้วิทย์คลามสามมื้อเพิ่นว่า น่าจะไปเวียกทางใหม่นะพี่น้องบางอื่นก็บางทีก็อาจจะเมื่อบ้านนะพี่น้องเมื่อยามพ่อยามแม่ก็บ่ได้เมื่อดนเติบเลยเป็นอาทิตย์เลยอาทิตย์กว่าๆเลยพี่น้องเออบ่ได้เมื่อบ้านนี่ นายไก่ <laughs> ลาไว้จับงัวอืมมันของสิผูกไว้อีกบ่นะก็ได้บ่ปล่อยบ่
โอ้บ่ปล่อยได้
จักมื้อจะปล่อย
แล้วมันลืมไปแล้ว
มันเรื่องพุ่น
แล้วมันไปไกลอะนะ
<laughs>
อย่าไปไกล
มันบ่ไปดอกนี่อีน้อยๆนี่มันยังบ่ไปนี่นี่อีแม่น้อยๆนี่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 
โอ้โหเนี่ยเด้
<laughs>
มันสู้ผมเด้
เออ ปล่อยได้แล้วสามโตดิฮะนี่ฮะเออพี่เอามาผูกพี่มันค่ำเลยคันจะผูกพี่
มันเจาะมาดิ
มันเจาะมันเจาะสอมหำ
เจาะเป็นหูเลยอะ
เออเจาะสอมหำมันเป็นหูเลยบ่จริงแล้วว่ะฮะพี่น้องเอ้ยก็จะพาเพิ่นติดดอกไฟก่อน พาเพิ่นค้นเครื่องค้นของก่อน อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆหลังจากที่ขึ้นเรือนขึ้นชานเพิ่นแล้วนี่แหละเนาะอ่านอนแต่เว้นเลยอยากนอนเลยเพิ่นว่าผูกไว้อยู่นี่เลยบ่ตอนแลงกันลักนี่เลยบ่หรือว่าเข้ายามแลงฮะ
เอาไว้นี่นะ
อันนี้เลย
คนเจาะตัวนี้เป็นหูโอ้
บ่ต้องเอาอันนี้ไปปะบนอื่น หรือว่าเจ้าสิย่อขึ้นไว้เทิงเฮือนก็ได้ เอาไว้แจได้แจหนึ่งฉันกระปกมีบ่แนวปก นี่เด้นี่เอาไปตั้งน้อยนี่ปกนี่เด้นี่นี่เอาไปตั้งน้อยมาปกกับพี่ลุกมึงดูลุกมึงดูเป็นเปี้ยแล้วประจักษ์นี่เอามียังแน่เพิ่นคนยังแน่ขึ้นละขึ้นอันนี้เออเอาขึ้นได้ไหมดอกไฟเอาออกมาพี่เสียวติดบ่หรือว่าจะป้าไว้อยู่บนนอนฮะ
เออปะไว้รอบละ
อ่าเอาขึ้นจ้ะอันนี้คือบ่คนครึ่งอันนี้ผมตัวใหม่เอาไว้ก็ได้ผมตัวใหม่นะผมตัวใหม่เอาไว้ก่อนเพราะว่าบ่ได้จังตุ้มเพราะว่าตัวนี้ก็หากระตุ้มวางใดนี่เด้เอาขึ้นไปไว้สิ่งของใดที่มันอันนั้นก็ขึ้นแล้วบัดนี้เพราะว่าขึ้นอยู่พุ่นแล้วน้ำในนี่ก็ขึ้นเบิดบัดนี้นี่นี่อืม ติดเบิดได้ต้นมะม่วงนี่ แกเอาผ้าปาดเอาโลด อืม ในใจแท้ก็อยากให้ติดข้างนอกนั่นแหละ กลางคืนมันก็จะได้หุ่งข้างนอก เปิดไว้โลดกลางคืนก็มันบ่เบิดดอก อืมเฮ็ดจังได๋บัดนี้ เอา เบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดจังได๋บัดนี้ โอ้ ออกลายอีหลีก็มักถั่วก็ได้ จนจิ้มๆกันอยู่ คักแท้เด้โอ้ยติดไว้อยู่เทิงหลังคาพุ่นแหละคักอีหลี แต่เพิ่นเพิ่นเอาบันไดเมื่อแล้วเด้บัดนี้ พาไว้ไปสิมันบ่คักได้ต้อง สักติดไว้บ่อนใดบ่อนหนึ่งก็ได้ คือบ่แกะออกแต่ใหม่น่ะ
บ่ได้หรอก
นี่นะนี่อยากให้ติดแค่นี้นี่
ติดตัวบ่ถึงนะบ่มีนั่นบ่มีเอาติดมีบันไดนะ
บ่เอาเกาะใส่ตะปูให้อยู่เลยนี่บ่สิงนะเกาะใส่ตะปูนะ ซายมันก็เอาโง่มาพี่
ว่า มันสิสากเอามาข้างในอะนะ
เออ
วันนี้มีไม้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
แมงไม้มันหลายก็คือ
เออ เอา
ไว้
เอา แกะออกก็ได้จะเอาเข้าไป เอาเฮ็ดจังได๋บัดนี้
หลายมันยังถึงนี่เด้
เออ
ตัวนั้นมันอาบแดดเลยครับ
เอาเลยไว้ก่อนเนาะ <laughs> เต็มแล้วเบิดมือแหละ
โอ้ตาว่า
เอาเอาแกะออกถ้าจะมาล้มลงแล้วมันแตกฮะป้า เออป้าไว้เร็วเอานอนลง อ่า นี่แหละอยู่ซื่อๆก็ ขุดดินเข้ามานี่แหละ พอเพิ่นสิพาเทเด้ สิพาเทปูนนี่จะอยู่ซื่อเจ้าก็ขุด ใครกว่าอยู่ซื่อๆแล้วก็ขุด เออ คักแล้วได้บ้านใหม่แล้วมันนี่โอ้ คักคักคักดีใจนำบัดนี้ น้ำในก็ค้นขึ้นมาแล้วบัดนี้ของบ่ได้อยู่พุ่นเลยเด้บัดนี้สิม้างได้นี่มื้ออื่นสิพาม้างได้กระต๊อบอันนี้นะ มื้ออื่นนี่สิพาม้างได้นี่ อืม อืมน้ำอยู่น้ำกินก็ค้นขึ้นไปพู้นเบิดแล้วนี่ หามพู้นเบิดเพียงอันเครื่องของนี่ก็เอาขึ้นพู้นแล้วบัดนี้ เอ้ามีหยังแหน่จะเอาขึ้นไป เอาขึ้นไปโลด อืมพวกกระติกน้ำนี่น้ำอยู่น้ำกินนี่แหละสำคัญได้ เฮาบ่ได้นอนนี่แหละเด้บาดนี้ อืม บ่ได้อุ่นบ่ข้าวตัวที่เหลือหลายๆนะ
อ่า ค่ำๆหมด
ค่ำพุ่น
หกโมงปลายพุ่น
หกโมงเลยจังอุ่น เออ กินกาแฟแล้วเว้าซัดเจลข้างเนาะเว้าตอบได้ทุกคำ โอ้ เออ เริ่มตุ้ยขึ้นแล้วได้พี่น้องบ่สิ่งนี่เริ่มตุ้ยแล้ว เอา ห้ำนี่ไก่แม่นี่มันก็เจาะต้องหาแนวมาปก อืม เออเอาเข้าไว้แจนี่แหละเครื่องของไว้แจนี่แหละ พอดีเลยคลายประตูมันก็ปิดต้นมันก็โล่งเลย เออ เบิ่งเพิ่นคนของขึ้นเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย คนของแล้วบัดนี้ มื้ออื่นนี่สิม้างออกเบิดนี่ให้มันแปลนได้บัดนี้ จะให้ปรับหน้าดินแถวนี่แหละนี่ให้เพิ่นขุดเอาในนี่ก็ได้มาใส่ตารางเฮือนเพิ่นนี่ อืม เออของใหม่ๆกำลังหัวพี่จักเอาขึ้นไว้แล้ว เพียงในขู่ฮะ ตะปูบ่ตะปูเอาขึ้นไว้โลด พอเฮายังมีแวกเฮ็ดอยู่ได สามยังเอาขึ้นแล้วบัดนี้ ก็ยังหลายอีหลีตะปูนี่บ่ได้ยากซื้อบัดนี้นะ ยังได้อยู่ บ้านหลังหนึ่งเนาะพี่น้องตะปูเพิ่นนี่ พามีขีดคมนี่แหละ เอาขึ้นไว้เบิด อืม อ่าสบู่ก็เป็นแพ็คเนาะหลายอีหลี ทำจิชุ ไก่เพิ่นก็ได้เดี๋ยวมันแพ้พี่น้องเอ้ย อ่าพี่แหละไก่ เป็นเอาไก่เป็นหมู่บัดนี้ เพิ่นเฮ็ดเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้อง เบิ่งเหมือนคน อืม คันบอกแหละ เฮ็ดเป็นพี่น้องเฮ็ดเป็นทุกอย่างนะ บ่สิ่งนี่แต่เป็นคนที่บ่มักเว้า <laughs> เออ คนมันก็แตกต่างกันได้พี่น้องเอ้ย บางคนก็มักเว้าผัดบ่มักเฮ็ด อันคนมักเฮ็ดแต่บ่มักเว้า เออ ทางเพิ่นนี่เป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง เออ เกี่ยวข้าวก็เป็นอยู่บ่บ่สิ่ง ฮะ
เข้านะ
เกี่ยวข้าวเป็นบ่ คำเป็นจะเอาไปเกี่ยวข้าวฮอดยามเกี่ยวข้าวจังหน่อยสิมาหับไปเกี่ยวข้าว
ถ้าเกี่ยวข้าวมันเป็นอยู่
เป็นอยู่
อันดามันนี่ได้บ่เป็น
อ๋อบ่ยากดอก เออตัวนี้ก็เก็บขึ้นมาไว้แผ่นเก่ามันยังอยู่หั่นบ่เออเอาไว้นั่นก็ได้ กลับยังก็ขึ้นไว้กับเกี่ยวข้าวแล้วเป็น
เป็น
เคยเกี่ยวบ่
อ่าเป็นอยู่ดอกคันเกี่ยว
อืมเป็นอยู่ดอกอือไปบ่ไปหาดำนารับจ้างซอยผู้สาว เอ๊ะ คันเบิดเวียกนี่สิไปให้ไปหาดำนารับจ้างซอยผู้สาวไปบ่ สาวก็มักแหล้วผู้บ่าวไปดำนาซอย คนขึ้นบ่โลดอุปกรณ์นี่พอมื้ออื่นสิม้างอันนี้เด้ อืมขน จักหม้อเพิ่นต้มไปซังอันนี้อ๋อเพิ่นอุ่นของกินของกินมันเหลือบักละลายนี่พี่น้องเพิ่นอุ่นของกิน โอ้ คนไปแล้ว เอาพี่น้องเอ้ยซึ่งเมื่อกี้เนี่ยบ่าวแอนก็ให้เพิ่นขนเครื่องขนของขึ้นผู้ได้เพราะว่า มื้ออื่นน่ะสิเตรียมม้างตัวนี้เนาะพี่น้อง ม้างแล้วก็เคลียร์พื้นที่ตัวนี้เพราะว่าพื้นที่ตัวนี้ฮะ อ่าจะเฮ็ดบ่อนห้องน้ำเนาะพี่น้อง บ่อนหันมันอยู่เทิงหัวเฮือนปานใดหลายๆคนก็บ่คัก มันอยู่เทิงเฮือนโพดว่าเอาระเบียงทางนี้ทางสร้างเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเพิ่นว่าให้เอาทางนี้ ตัวนั้นก็แม่นอยู่ว่ามันเป็นดินชุดแต่ว่ามันอยู่ อ่าเทิงเฮือนโพดนั่นแหละถ้าว่าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้คือกัน บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยอ่าบรรยากาศก็ลมวอยๆซึ่งมื้อเว้นนี่ฝนตกนะพี่น้องเอ้ย เออบ่แอนเมื่อฝนตกเปียกเบิดบ่แอนนะ เออ นี่แหละจักเพิ่นเฮ็ดหยังนี่แหละในกองขี้ทรายอยู่นี่ เบิ่งเพิ่นก่อนหลังจากที่ขนเครื่องขนของแล้ว เก็บไปเฮ็ดหยังหินนั่นน่ะฮะ
โอ้ยเอาไว้ยิง
เอาไว้ยิง อืม หนังสติ๊กติดธงตลอดเนาะพี่น้อง คันว่างๆเราบ่ได้เฮ็ดหยังคนขี้ดินมาใส่เด้อ
ว่างนะ
ฮะ
ยาว่าง
ยามว่างเออเฮ็ดหยังจ้ะยามแลงๆนี่ช่วงค่ำเย็นๆนี่ หึ
มันห่มอยู่ละ ยังยังฮ้อนอยู่
โอ้สิฮอดหกโมงแล้วได้นี่ ห้าโมงกว่าเลย ห้าโมงครึ่งเลย นอนหกโมงแล้วได้ยังอยู่บ่ค่ำบ่ เออ แล้วข้อยก็สิเมื่อกันแล้วค่ำเลย ย่านนำทงนำทาง ตื่นมายามเช้าหรือว่าค่ำจักหน่อยบ่มีหยังเฮ็ดก็ยู่มาเด้อ เทื่อละล้อสองล้อ เออ เก็บมาหินนะพี่น้อง
เดี๋ยวยินไว้ยิงแว่
เออยิงแบ้โอ้ถือแบ้เขาตายเฮ็ดได้ซะ
แว่มาหลาย
มีแบ้อยู่บ่แถวนี้ก็ได้
แว่เจ้ามา เรียร้อยนะ
ผู้สาวแนมเบิ่งนะเห็นบ่
สาวนี่ว่าลองพัง
เออสาววัดหนองพังนี่เคยเห็นกันเจ้าบ่
โอ้ก็เคย
เคยเป็นหยังบัดยามตอบไวก็คือตอบไวบัดยามตอบช้าก็คือตอบช้า
โอ้สมองบ่ค่อยจำ
สมองเลอะเลือน
นะ ตกเฮือนเด้แต่น้อย
ตกเฮือนอายุจักปีตกเฮือนฮะ
โอ้ตั้งแต่
เจ็บบ่ตก
โอ้เฮือนสูงๆเฮือนใหม่
เกือบเซ็ตได้ไหม
โอ้โดดเลยเหรอ
โดดเลย
โดดเลย
โอ้ใครแต่บ่เซ็ตเนาะ <laughs> บ่ตอบไวก็ตอบไวเด้อพี่น้องบ่ตอบช้าก็โอ้คิดคิดจนเมื่อยคิดบ่ตอบก็ได้อ่าบ่าวสิงบ่าวสิงพี่น้องเอ้ยอ่าพี่น้องเอ้ยก็ค่ำแล้วบ่าวแอนก็จะขอโตวกลับก่อนเพราะว่าห้าโมงห้าโมงปลายแล้วก็มีแต่ว่ามื้ออื่นพุ่นแหละยามเช้านี่พี่น้องสิเข้ามาสิให้เพิ่นยู่นี่เดี๋ยวได้ก็ต้องให้เพิ่นยู่เข้ามาเต็มนี่พี่น้องเพราะว่าสิเทนี่ให้เพิ่นเทนี่เพิ่นแล้วก็สิเฮ็ดเฮือนไผให้เพิ่นหลังจากนั้นก็จะพาเฮ็ดคอกไก่เนาะพี่น้องส่วนไม้ที่เหลือหั้นแหละพาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปนี่แหละอืมเอาจังได๋ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนฝากกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอนเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยคอยค่ำลงแรงเลยได้เมื่อนำทางนำทางพอไปผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะก็ย่านคือกันขี่รถจักรไปผู้เดียวนี่แหละเอ้าขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีอยู่ดีมีแฮงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนพี่น้อง